เวลาสวดแล้วนึกถึงทุกครั้ง พอมันเผลอปั๊บเนี่ย พอมันเป็นทุกข์นะ พอมันเผลอปั๊บมันน้อมปั๊บมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันก็หายแล้ว
คือเราต้องมีความพยายามมีความกระตือรือร้นที่จะขอคืนดีเขา
ถูก ถูก
ใช่ไหมคะหลวงตา
คือต้องแผ่บ่อยๆอ่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเรา ไปทำอะไรมา <laughs> ทำไมมันไม่หาย โรคมันไม่หายสักทีประมาณนี้แหละ
เจ้าค่ะ หลวงตาเจ้าขานอกจากเรื่องที่ป่วยแล้วการที่เรามีหนี้สินการติดขัดในชีวิตสภาพการเงินไม่คล่องตัว
ถูก
นั่นก็หมายความว่าเราก็มีเจ้ากรรมนายเวรในแง่นี้เหมือนกัน
มีสายใยแห่งกรรม บางคนยืมเขาแล้วก็ไม่ให้ไม่คืนอะไรประมาณนี้
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไป ลักเล็กขโมยน้อยอะไรประมาณนี้
อืม
<laughs> พวกนี้ตัดได้หมดนะ
สาธุ
เปลี่ยนขึ้นได้หมดนะ
เจ้าค่ะแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตอนนี้ท่านเจ้ากรรมนายเวรเริ่มจะให้อภัยเราแล้วคะหลวงตา
อ้าวชีวิตดีขึ้นไง
อืม
ชีวิตเราดีขึ้น ความเป็นอยู่ดีขึ้น ถ้าเราฝึกกรรมฐานไปเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยสวดมนต์ไปเรื่อยๆเนี่ยอย่าว่าจะกรรมไม่ดีเลยกรรมดีก็ลืม เพราะเวลาสวดแล้วมันเพลินไง เพลินมันเพลินมันเพลิน มันเพลินมันเบา มันก็ ดีหรือไม่ดีมันก็ลืมหมดละ เพราะมันเพลิน เพลินนานๆเข้ามันก็หยุดแล้วหยุดนิ่งนะพักละจิตพัก ยิ่งกว่านั้นอีกอะถ้าต่อไปอีกโอ้ ยาวเลย อธิบายไม่ถูกหรอกครับ <laughs> อ้าวไม่ไร